สวัสดีครับ ผมจะมาสอนวิธีการ เก็บประวัตินะครับ Backup ของ ไลน์ ใน Android นะครับ ซึ่งตอนนี้ทำได้เฉพาะใน Android นะครับ วิธีนี้ ก็ขั้นตอนนะครับ ไปที่แชทที่เราต้องการอยากจะเก็บนะครับ สมมุตินะครับ ผมเลือกคนนี้ วิธีการเก็บแชทนี้นะครับ จะเก็บทุกอย่างในแชทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูป วิดีโอ คลิป สติกเกอร์ ข้อความ จะอยู่หมดทุกอย่างเลยนะครับ ขั้นตอนนะครับ ให้กดที่ลูกศร ลงนะครับ อยู่มุมขวาบน แล้วก็ให้เราเลือกตั้งค่าแชทครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกสำรองข้อมูลประวัติการแชทนะครับ อันที่สอง ให้เราเลือกสำรองข้อมูลทั้งหมดนะครับ จะได้เก็บทุกอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ แต่ถ้าเราเลือกอันบนนะครับ มันจะเก็บแค่ข้อความอย่างเดียว จะไม่เก็บสติกเกอร์ หรือว่ารูปภาพมันจะไม่เก็บนะครับ ก็ให้เราเลือก สำรองข้อมูลทั้งหมดไปนะครับ มันก็จะแจ้งขึ้นมาว่าได้เ, เก็บไว้ในโฟลเดอร์ line line underscore backup นะครับ ตามชื่อเลยในนี้ แล้วก็มันจะถามอีกว่าให้คุณเนี่ยต้องการที่จะส่ง ไฟล์ backup เนี่ยเข้าไปไว้ในอีเมลหรือไม่นะครับ ก็ถ้าคุณกันหายกลัวหายจริงๆก็ส่งไปไว้อีกอีกขั้นหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ แต่ว่าผมไม่เก็บนะครับ ก็กดไม่ ครับผม ต่อมาเรามาดูวิธีการ นำแชทนำประวัติการแชทที่เราได้เก็บไว้เมื่อกี้นะครับ กลับเข้ามาในเครื่องนะครับ สมมุติว่าเราลบไลน์ลงใหม่แล้วนะครับ หรือว่ามีเหตุจะต้อง เอาเครื่องไปซ่อมนะครับ แล้วไลน์หายนะครับ ก็ ให้เรานะครับกลับไปที่แชทคนเมื่อกี้นะครับ คนที่เราได้เก็บเอาไว้ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นคนนี้ใช่ไหมครับ เข้าไปในหน้าแชท แล้วก็เลือกมุมบนขวานะครับ ลูกศรลงนะครับ แล้วก็กดที่ตั้งค่าแชทนะครับ ให้เลือกนำเข้าข้อมูลประวัติการแชทนะครับ แล้วก็กดเยสเลยนะครับ โอเค มันก็บอกว่าได้นำเข้ามาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับที่เราเพิ่งเก็บไปนะครับ จะยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ รวมถึง เวลาที่เราได้คุยกันด้วยในแชทนะครับ ครับผม ถ้าสมมุติว่าเราต้อง เอาเครื่องไปซ่อมที่ศูนย์นะครับ หรือว่ามีเหตุจำเป็นจะต้องล้างเครื่องใหม่นะครับ ก็ผมมั่นใจว่าโฟลเดอร์มันน่าจะหายนะครับ ที่ว่ามันได้สร้างไว้นะครับ ก็ให้เราเข้ามาดูนะครับในไฟล์ในเครื่องนะครับ ไปที่ หน่วยความจำในเครื่องนะครับ มันจะมีโฟลเดอร์ line dot backup ไว้นะครับ สร้างขึ้นมาให้เราอันหนึ่งนะครับ โอเค ก็ให้เรา อ่า ย้ายนะครับ โฟลเดอร์เนี่ย ย้ายกดย้ายเลย ย้ายไปไว้ใน เอส ดี card นะครับ ซึ่งเป็นการป้องกันไว้นะครับ ถ้าเผื่อโฟลเดอร์นั้นมันหายนะครับ จะได้ไม่ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะครับ ก็กดย้ายมาที่นี่เลยนะครับ โอเค แต่อันนี้ผมไม่ย้ายนะครับ ผมทำให้ดูเฉยๆ ครับผม ก็จะเป็นโฟลเดอร์ข้างในก็จะเป็นเอ่อข้อมูลที่เราได้ backup ไว้นะครับ ไม่มีอะไรเลย ก็จะมีแค่อันเนี้ยครับ จะเปลี่ยนชื่อก็ได้มั้งครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ถ้ากลัวหายนะครับ ให้ย้ายโฟลเดอร์ line underscore backup นะครับ ไปเก็บไว้ใน เอส ดี card อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์ โอเค การย้ายก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แค่นี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ